สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai เมื่อปีที่แล้วทั้งปีนะครับเราคงได้เห็นความเคลื่อนไหวของม็อบซึ่งใช้ชื่อว่ากลุ่มราษฎรได้ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองและมีเป้าหมาย3ข้อด้วยกันซึ่งข้อที่สำคัญที่สุดคือข้อที่3คือการปฏิรูปสถาบันหนึ่งในผู้ที่มีบทบาทในการยุยงและปลุกปั่นให้ม็อบราษฎรเนี่ยได้ทำการจาบจ้วง ดูหมิ่นและให้ร้ายสถาบันมาโดยตลอดนั้นคือคนที่เราได้ยินชื่ออยู่เป็นประจำตลอดมา คนผู้นั้นไม่ได้อยู่ในประเทศไทยครับแต่อยู่ที่ต่างประเทศ เขาคือปวิณ ชัชวาลพงษ์พันธ์ รองศาสตราจารย์ดร.ปวิณ ชัชวาลพงษ์พันธ์ อดีตนักการทูตไทยผู้ผันตัวมาเป็นนักวิชาการและผู้ลี้ภัยทางการเมืองโพสต์ไว้ทางหน้า Facebook ของเขาที่มีผู้ติดตาม เกือบ 140,000 คนว่า จะพูดว่าสิ่งที่ผมทำมันไม่ทำให้สังคมเปลี่ยนแปลง มันคงเป็นไปไม่ได้ อดีตผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลของศูนย์ข่าวแปซิฟิกและจสร้อยบอกกับ BBC ไทยถึงการเคลื่อนไหวตลอดระยะ 4 ปี ตั้งแต่การรัฐประหาร 2557 ไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง Facebook ส่วนตัว งานเขียนวิชาการบทความในหนังสือพิมพ์ต่างประเทศหลายฉบับ และการเดินทางไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยในประเทศต่างๆอาจารย์ด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาประจำมหาวิทยาลัยเกียวโตผู้นี้เป็นบุคคลที่ถูกรัฐบาลจับตามองมากที่สุดคนหนึ่ง จากการถูกเรียกให้ไปรายงานตัวหลังจากรัฐประหารเมื่อ4 ปีที่แล้วและถูกยึดหนังสือเดินทาง ไม่นานหลังจากนั้น หลังจากรับราชการในกระทรวงการต่างประเทศเป็นเวลาถึง16 ปีเขากลายเป็นที่รู้จักมากที่สุดในฐานะผู้วิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์โดยเริ่มเป็นผู้ริเริ่มโครงการรณรงค์ก้าวข้ามความกลัวปลดปล่อยอากงซึ่งเรียกร้องให้แก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 และพูดถึงประเด็นสถาบันกษัตริย์เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็พูดถึงประเด็นอื่นๆของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการบริหารงานของรัฐบาลทหาร บทบาทสถาบันทหารประเด็นถกเถียงของข้าราชการหรือคนที่มีชื่อเสียงในสังคม ไปจนถึงประเด็นสังคมวัฒนธรรม คนเริ่มมาสนใจการเมืองเอาละคนที่ตามผมเผลอๆเกินครึ่งอาจจะเป็นคนที่เกลียดผมแต่นั่นยิ่งดีคุณมีศัตรูมากกว่ามิตรเนี่ยแสดงว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณเนี่ยเขาเริ่มจะฟังคุณ จะเชื่อไหมอาจจะยังนั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือเราจะต้องแทรกซึมไปยังคนที่เขาคิดต่างจากเรา ผมคิดว่าจุดนี้ผมทำได้มากพอสมควร จุดเปลี่ยนที่สำคัญคือกลายเป็นอีกหนึ่งบุคคล พร้อมด้วยนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุล และนายแอนดรูว์แม็กเกรเกอร์มาเชล ที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ออกประกาศขอให้ประชาชนงดติดตามและเผยแพร่ข้อมูล โดยระบุว่าเป็นความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2550 ซึ่งปวินมองว่าสิ่งที่บ่งบอกว่าทางการเห็นว่าพวกเขาทั้ง3คนเริ่มมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆ และทางการเข้าใจว่าสนามรบในยุคปัจจุบันไม่ใช่บนท้องถนนอีกต่อไปเหมือน 20-30 ปีก่อน แต่เป็นบนโลกออนไลน์ ถ้าเขาไม่เห็นความสำคัญ เขาไม่สนใจหรอก แต่เขาเห็นว่า3คนนี้มีศักยภาพที่จะส่งต่อข้อมูลอีกชุดให้กับสังคม เขากลัวมากๆ โดยเฉพาะข้อมูลเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ถูกปิดในประเทศไทย แต่พลังที่ปวีณว่าก็มาพร้อมกับคำถามจากบางฝ่ายว่า น้ำเสียงเย้ยหยันและคำหยาบที่เขาใช้จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้แค่ไหน หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งคือ จะทำให้คนที่เกลียดเขาอย่างที่ปวินบอกเอง เปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างได้แค่ไหน นายปวินบอกว่าเขาไม่สนใจหากคนที่วิจารณ์เป็นฝั่งเดียวกับเขา แต่อาจจะแคร์หากเป็นฝั่งตรงข้าม เกลียดมากขึ้นมันอาจจะไม่ดี เพราะสิ่งที่เราพยายามทำเนี่ยมันอาจจะไม่ work แน่นอนผมแซะแล้วมันเป็นความผิดเหรอที่ผมแซะมันเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ใช้มาตั้งแต่สมัยโรมัน เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมการเมือง คุณจะรับมันได้หรือไม่ได้นั่นเป็นปัญหาของคุณ สำหรับการเคลื่อนไหวต่อไปในอนาคต นอกจากการสอนและเดินทางไปบรรยายตามที่ต่างๆต่อไป นายปวินบอกว่าอาจมีแคมเปญอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการจัดการเผด็จการ แต่เมื่อถามว่าจะเป็นรูปแบบการให้ความรู้หรือรณรงค์เคลื่อนไหวมวลชน นายปวีณบอกว่าไม่สามารถบอกอะไรไปมากกว่านี้ เพราะเกรงว่าจะทำให้ไก่ตื่นไปเสียก่อน ปวินบอกอีกว่าหากดูจากรูปแบบการเคลื่อนไหวในปัจจุบัน โอกาสประสบความสำเร็จอาจจะน้อย และไม่สามารถจะไปโทษผู้ที่เคลื่อนไหวได้ เพราะสำหรับวัฒนธรรมการเมืองของไทย มวลชนไม่ได้เป็น active citizen หรือมีแนวโน้มที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมือง ส่วนหนึ่งเราต้องโทษฝ่ายตรงข้าม เพราะมันสร้างวัฒนธรรมของการไม่ต้องรับผิดออกไปประท้วงทีไรถูกยิงกระบาล ไม่มีใครถูกนำตัวมาดำเนินคดี เกิดแบบนี้ซ้ำๆแล้วใครจะกล้าออกไปประท้วง เราโทษเขาไม่ได้ ทุกวันนี้คนที่ออกมามีความกล้าหาญมาก แม้จะมีนิดหน่อยเล็กน้อยก็ตาม อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในวันนี้ แต่อย่างน้อยมันเป็นความเคลื่อนไหว ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันจะต้องก้าวไปสู่ที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ อย่างไรก็ตาม นายปวีณมองว่า รัฐบาลต้องจบอย่างแน่นอน เพราะสิ่งที่พวกเขาทำอยู่กำลังสวนกระแสพัฒนาการในภูมิภาค ในโลกทั้งหมด และเขาเชื่อว่าไม่มีระบอบใดที่จะอยู่ได้โดยไม่ฟังเสียงประชาชน ปวิณเป็นอีกคนหนึ่งที่แสดงการสนับสนุนพรรคอนาคตใหม่ เพราะเบื่อกับวังวนเดิมๆ ถึงแม้ว่าพรรคอนาคตใหม่จะถูกยุบพรรคไปแล้วก็ตาม เขาอธิบายว่าการที่ประชาชนมีฝ่ายทักษิณเป็นตัวเลือกเพียงตัวเดียวทำให้ทักษิณไม่เห็นค่าเสียงสนับสนุนของประชาชน และอดีตพรรคอนาคตใหม่มีความมุ่งมั่นในการพูดถึงประเด็นหนักๆ ไม่ว่าจะเป็นการถอนทหารออกจากบทบาททางการเมือง เรื่องกฎหมายมาตรา 112 และให้ความสำคัญเรื่องความหลากหลายในสังคม เช่นประเด็นของกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศ นี่คือการให้สัมภาษณ์ของนายปวิณ ชัชวาลพงษ์พันธ์ที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์การเมืองของไทยในปัจจุบัน ก็รับฟังไว้นะครับ เราต้องวิเคราะห์กันให้ชัดเจนว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยของเราในขณะนี้ที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนั้น เป็นสิ่งซึ่งเราทุกคนจะต้องช่วยกันดูแลและจับตามองอย่างใกล้ชิด ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ